สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็
วันนี้ลิเกคณะสอนรามน้ำเพชร
มาถึงโรงลิเกแล้วนะคะที่วัดบ้านพาดแต่ว่า
ทำการแสดงกันแน่นอน นี่ ทางคณะการใหญ่ได้ประสานงานเรียบร้อย
ฝนตกเลยอ่ะ
พร้อมด้วย
เป็นไงเป็นไงตกตกหนักปะ
เอ่อศิลปินตลกรับเชิญอรชรเชิญยิ้มนี่
พี่นัท ตกหนักปะ
มาช่วยทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ตกหนักไหม แล้วแล้วแล้วถาม ถามคน
หนักมากครับลมก็แรงครับผม
ก็ขอเชิญเลยนะครับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับตอนนี้จะร่วมบุญร่วมกุศลตักไข่การ
ลมแรงด้วยใช่ไหมเพิ่งแล้วนี่หยุดนานเพิ่งจะหยุดใช่ปะแบบบาซาเพิ่งจะซาเหรอ
ผู้จะสา
กุศลตักไข่พาโชค
อ๋อ อันนี้ก็คือทีมงาน
อ่าขอเรียนเชิญเลยนะครับที่
อ๋อฝนเหรอ
อ่าพระรำพิธีนะครับผ่านจุดคัดกรองก่อนครับ
ไฟ จอเยื่อไฟ
ผ่านจุดคัดกรองฆ่าเชื้อก่อน
อันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นหลังคาอยู่นะ
อ่าณบริเวณอ่ากองกำลังพิธีของเรานะครับ ใบละยี่ใบทุกใบทุกฟองนะฮะไข่
ตอนนี้นะคะก็กำลังขึ้นหลังคานะคะเพื่อให้เวทีแสดงได้นะคะ
ก็ขอเชิญได้เลยนะครับขอเชิญได้เลย
ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นไหม ก็จะเป็นติดแม่น้ำนะคะ
อ่าซื้อบัตรด้านหน้าเลยครับ ซื้อบัตรด้านหน้าก่อนนะครับซื้อบัตรด้านหน้ากันก่อนได้
เพราะว่าฝนตกหนักมากลมแรงด้วยความที่ติดแม่น้ำนะคะ
อ่าผ่านจุดคัดกรองฆ่าเชื้อเข้ามาแล้วก็ซื้อบัตรที่คณะกรรมการเลยนะครับ
แล้วก็ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ
มีบัตรมีตั๋วแล้วเดินขึ้นมาเลยนะครับ
นี่น้องนัดกำลัง
ผู้โชคดีได้รับรางวัลไปแล้วจักรยานนะครับนี่
กำลังดูไฟนะคะ
เบอร์เนี่ยครับสี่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 นะฮะอ้าว
นี่ค่ะ เวลานั่งเตียงไฟก็จะส่องหน้าอย่างเงี้ยเห็นปะ
จักรยานไปเลยครับเมื่อกี้ขี่พลึบเลยหายไปทางหลังโรงลิเกแล้ว
อันนี้ก็น้องเบนะคะ
ทีมงานเอ่อคณะสอนรามน้ำเพชรรับไปแล้วนะครับ
เบ
ก็ขอเชิญเลยครับขอเชิญเลย
อ่ะเบ โบกมือหน่อย
อ่าร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะครับ เดินผ่านจุดคัดกรองเลยครับฆ่าเชื้อเลยนะครับซื้อบัตรด้านหน้าเลยนะครับซื้อบัตรด้านหน้า
โบกมือหน่อย อายอายน้องเบขี้อาย เมื่อก่อนก็มาช่วย
อ่าขอเชิญเลยครับอ่า
ทำพริกทอดที่บ้านนะคะ ตอนที่ลิเกไม่มีงานนะคะ
มาเสี่ยงชุดเสี่ยงโชคครับอ่าเสี่ยงดวงการตักไข่การกุศลครับ ตักไข่การกุศล
ก็กำลังจะไอ้นี่อยู่นะคะ
วันนี้ออกหมดเลยครับ รางวัลตู้เย็นพัดลมทีวีนะฮะ
อันนี้พี่ฝ้ายกำลังทำอะไร
อ่าตู้เย็นนี่สามเครื่องทีวีนี่ห้าเครื่องนะฮะจักรยานอีก
พี่ฝ้ายกำลังทำอะไร ทำหลังคา อ๋อ อันนี้ฉาก
โอ้โห มากมายเลยนะครับ ของรางวัลอีกหลายนะครับ
อันนี้ฉากนะคะ
ออกกันหมดเลยครับไมาว่าจะเป็นที่นอนปิ๊กด้านหน้านะฮะใบละยี่สิบบาทครับใบละยี่สิบบาท
เป็นข้างหลังเวทีค่ะ ตอนนี้ซาแล้วคืนนี้เล่นได้แน่นอนนะคะ
ขอเชิญเลยครับ ซื้อบัตรด้านโน้นเลยครับ ซื้อบัตรด้านโน้นเลยครับผ่านจุดคัดกรองก่อนนะฮะก่อนที่จะขึ้นมาประรำพิธีนะครับ
เล่นได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าที่นั่งก็จะเปียกๆแฉะๆหน่อย
อ่าซื้อบัตรกันก่อนครับนำบัตรมาแล้วก็ให้คณะกรรมการตรงที่บริเวณตักไข่นะครับ
เพราะว่าฝนมันหยดเพราะว่าตกแรงมาก นี่นะคะ
อ่าให้คณะกรรมการเอากระดานเขาแกะเองเลยนะอ่า
ดูทางนี้กันบ้าง นี่นะคะ อันนี้พี่พาดเราเพิ่งจะถึงนะคะ
ส่งตะกร้าเลยนะครับส่งตะกร้าเลยอ่าเดี๋ยวกรรมการแกะเบอร์เองเลยนะครับ ไข่ทุกใบมีรางวัลครับไข่ทุกใบมีรางวัลอ่าขอเชิญเลยนะครับ ขอเชิญเลยครับตักไข่การกุศลนะครับตักไข่การกุศลนะครับ
อันนี้น้องนัดน้องนัด
เรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงเลยครับร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับที่บริเวณประพิธีนะครับ
น้องนัดน้องนัด อันนี้พี่นัดนะคะ
อ่ามาถึงกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ
เน่
ไปขอพรหลวงพ่อม่งคลของเราก่อนนะครับ
เน
ไปขอเรียบร้อยมาเรื่องบริเวณงานประจำปี
เออเห็นปะ เวลาฝนตกลมก็จะแรงปกติ
วัดบ้านพาดแล้วก็ขอได้เชิญครับคืนนี้เป็นคืนที่สองนะคืนที่สอง
ดีแล้ววันนี้เราไม่เอาพี่โฟกมา
อ่าของรางวัลอยู่ในใต้ถุนศาลาเนี่ยไปไปหมดโชคเสี่ยงดวงนะครับทำบุญด้วยได้บุญได้กุศลด้วยร่วมบุญร่วมกุศลกัน
ค่ะ นี่นะสาก็มาถึงแล้วนะคะ สาสวัสดี เปียกเลยใช่ไหมที่ วันนี้ที่นั่งก็จะเปียกๆหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวก็
ผ่านจุดคัดกรองเลยครับผ่านจุดคัดกรองเลย
ปูเสื่อยังไงเราก็ต้องปู
อ่าผ่านจุดคัดกรองแล้วก็มีคณะกรรมการของเราจำหน่ายบัตรใบละยี่สิบบาท
เราก็ต้องปูเสื่อกันอยู่แล้ว ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะขึ้นฉากขึ้นหลังคาก็วันนี้ก็แสดงได้แน่นอนนะคะ
อ้าวกระแสไฟของเราก็ติดแล้วเนี่ยฮะนี่
แสดงได้แน่นอนค่ะ
ไฟพัดไฟหมุนก็ก็เริ่มติดแล้วก็ดูด้วยนะครับ
สู้กันไปค่ะ
ดูกันด้วย เช็คกันด้วย
ท้องฟ้าเปิดแล้วนะ ดูนะ เปิดแล้ว
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยนะครับ พี่น้องที่เดินทางมา
ร้านข้าวของลุงเต้ยนะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ก๊อฟหน่อยว่าเป็นยังไง โอ้นี่เปียกอาบน้ำมาใช่ไหม
ครับครับเอ่ออาบอาบฝนครับอาบน้ำฝน
ก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับไม่มีกระแสเสียงแล้วก็
อ๋ออาบฝนอาบฝนนี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยผมมาคุมงานหน่อย
อย่าลืมนะครับ
แต่ว่าเพิ่งเห็นรถจอดนะ
เดี๋ยวจะเอาลูกกุญแจมาไขเอาเก้าอี้
อ๋อขยับ
ขยับเอาขยับ
ขยับไปเฉยอ๋อ
พี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับร่วมบุญร่วมกุศลครับ.
จะให้ผมโดนด่าอีกแล้วนะ